สวัสดีค่ะน้องมิริน วันนี้เรายังอยู่ในจักรวาลของบ้านต้นไม้สิบชั้นนะคะ นี่ เรามาถึง เล่มนี้แล้วนะคะ คือบ้านต้นไม้ในฤดูร้อนแม่เรามาดูสิว่าสมาชิกของเราบ้านต้นไม้มีวิธีคลายร้อนยังไงบ้าง อ่าถ้าพร้อมแล้วเราไปดูไปฟังกันเลยนะคะ เรื่องบ้านต้นไม้ในฤดูร้อน เรื่องโดยบูชิกะ เอซึโกะ ภาพซุเอซากิ ชิเงคิ แปลโดย พัดออน พิพัฒน์กุล คุณลุงตุ่นเป็นผู้ดูแลบ้านต้นไม้ ฝากดูแลบ้านด้วยนะครับ คุณหมาจิ้งจอกนักดนตรีพูดขณะใส่กุญแจห้องที่ชั้นหนึ่ง โอ้ คุณจะเดินทางไปแสดงดนตรีใช่ไหมครับ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ขอบคุณครับ คุณลุงตุ่นเดินออกมาส่งคุณหมาจิ้งจอก จักจั่นส่งเสียงร้องดังก้องไปทั่ว วันนี้อากาศน่าจะร้อนขึ้นอีกสินะ คุณลุงตุ่นคะ
คุณลุงตุ่นคะ
ลูกนกปีกลายสก๊อตตีปีกผับๆ พลางเดินลงบันไดมา
พวกเราจะไปเที่ยวทะเลกันครับ ไปพักค้างคืนด้วยค่ะ
จริงด้วยสิ ครอบครัวคุณนกปีกลายสก๊อตก็จะไม่อยู่ตั้งแต่วันนี้เหมือนกันนี่นา พวกเราไม่อยู่ ฝากดูแลบ้านด้วยนะคะ เอาล่ะ ตั้งแต่วันนี้ดูเหมือนว่าเราจะต้องอยู่อย่างเหงาๆสักพักสินะ คุณกบไปค่ายฝึกว่ายน้ำ คุณพยาบาลกระต่ายกลับไปหาคุณแม่ที่บ้านต่างจังหวัด คุณลิงไปช่วยงานเพื่อนที่เป็นช่าง เขาก็จะไม่อยู่สักระยะหนึ่ง ตอนนั้นเองคุณพ่อครัวกระรอกเดินลงบันไดมาพอดี เราจะปิดร้านอาหารหน่อยนะครับ จะไปเที่ยวกันหรอครับ จะไปชิมซุปฟักทองที่โรงแรมกลางป่านะครับ พวกเราอยากไปมานานแล้ว โอ้ เชิญตามสบายเลยครับ ช่วงที่ไม่อยู่ ผมจะช่วยดูแลบ้านให้เอง ถ้างั้นพวกเราไปก่อนนะครับ พวกเขาจะได้ใช้วันหยุดช่วงฤดูร้อนกันอย่างสนุกสนานสินะ ส่วนสมาชิกที่เหลืออยู่ก็มีคุณนกฮูกที่อยู่ห้องชั้นเก้ากับคุณกระรอกบินที่อยู่ห้องชั้นสิบ ทั้งสองอายุมากแล้ว อาจจะกำลังเหงาอยู่ในห้อง แวะไปทักทายดีกว่า คุณนกฮูกครับ สบายดีหรือเปล่าครับ ไม่มีคำตอบกลับมา อืม สงสัยจะอยู่ห้องคุณกระรอกบิน เมื่อคุณลุงตุ่นขึ้นไปที่ชั้นสิบก็พบว่าหน้าห้องของคุณกระรอกบินมีกระดาษติดอยู่ ผมกับคุณนกฮูกไปเที่ยวน้ำพุร้อนบนภูเขานะครับ จะพักค้างคืน แล้วก็จะกลับมา ขอโทษที่ไม่ได้บอกก่อนออกเดินทาง เพราะพวกเราออกไปทางหน้าต่างตั้งแต่เช้านะครับ กระรอกบิน มามาหมายความว่า เราต้องอยู่คนเดียวหรือนี่ มีเพียงเสียงของคุณลุงตุ่นเท่านั้นที่ดังสะท้อนก้องอยู่ในบ้านต้นไม้ แล้วหลังจากนั้นก็เงียบกริบ แย่แล้ว ต้องตั้งใจดูแลบ้านให้ดี รีบไปปิดประตูลงกลอน ตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่า คุณลุงตุ่นวิ่งลงบันไดไป แล้วก็พบกับ ว่าไง เอ๊ะ คุณเป็นใครครับ เห็นหน้าต่างปิดหมดทุกบาน ไม่มีใครอยู่แล้วเหรอ เออ ก็ ถ้าอย่างนั้นก็ทำงานง่ายๆหน่อย ทำงานอะไรเหรอครับ ข้าคือวายร้าย เมื่อไม่มีใครอยู่บ้านยังไงล่ะ งานของข้าก็คือ เอาของคนที่ไม่ได้อยู่บ้านกลับไปนะสิ โอ้ ไม่ไม่ไม่ได้นะ คุณลุงตุ่นยืนกางแขนขากั้นไว้ หลบไปให้พ้นนะ อย่ามาขวางทาง เดี๋ยวก็จะเหยียบไปแบนหรอก ทันใดนั้นเอง ฝูงจักจั่นพากันบินเข้ามาในบ้าน เหล่าจักจั่นบินไปรุมล้อมเจ้าวายร้าย แล้วส่งเสียงร้องออกมา โอ้ย โอ้ย หยุดนะ หยุดส่งเสียงเสียที หูจะแตกอยู่แล้ว เจ้าวายร้ายร้องตะโกนออกมา แล้ววิ่งหนีเหล่าจักจั่นออกไป ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะ คุณจักจั่นทั้งหลาย ขอบคุณมากที่ช่วยเหลือนะครับ คุณลุงตุ่นโล่งใจ แล้วจึงเริ่มทำความสะอาดครั้งใหญ่ จะทำบ้านให้สะอาดสวยปิ้ง ก่อนที่ทุกคนจะกลับมา คุณลุงตุ่นเก็บพรมผืนเก่าออกไปด้วย ฮึบ เออ อู้หนักแฮะ พระอาทิตย์ตกแล้ว เสียงจักจั่นเงียบไป เงียบจังเลย เหงาจังเลยเนาะ คุณลุงตุ่นกินข้าวคนเดียวอย่างว้าเหว่ คืนนี้ยาวนานจริงๆ เขาอ่านหนังสือเรื่องผีลิ้นยาวจนจบเล่ม ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียง แว่วมาจากที่ไกลๆ เสียงอะไรน่ะ น่ากลัวจังเลย แต่ถึงอย่างไรก็ต้องไปดู คุณลุงตุ่นกำด้ามไม้กวาดแน่น น่ากลัวจังเลย แต่ถึงอย่างไรก็ต้องไปดู คุณลุงตุ่นค่อยๆเดินขึ้นบันไดทีละขั้นทีละขั้น มีบางอย่างแวบขึ้นมาในมุมมืด เอ๊ะ ประตูห้องเก็บของที่ชั้นสองแง้มออกมาและโยกไปมาอยู่ คงเพราะตอนทำความสะอาดแล้วเก็บของเข้าไป พรมเก่าล้มลงมาดันจนประตูเปิดค้าง โอ้ อย่างนี้เองสิเนาะ เป็นเสียงประตูที่ปิดไม่สนิทนั่นเอง คุณลุงตุ่นถอนหายใจอย่างโล่งอก เอาไว้คุณลิงกลับมา ค่อยขอให้ช่วยซ่อมกลอนประตูให้ก่อนแล้วกัน กลับมาแล้วครับ สมาชิกที่กลับมาถึงก่อนใคร คือคุณพ่อครัวกระรอก เรามีของฝากเป็นสูตรซุปฟักทองสุดพิเศษ ไว้จะทำกินกันนะครับ ตามมาด้วยครอบครัวนกปีกลายสก๊อต กลับมาแล้ว
กลับมาแล้ ว คุณลุงตูนเหงาไหมครับ นี่ของฝากจากทะเลครับ
โอ้ สวยมากเลย คุณกระรอกบินกับคุณนกฮูกก็กลับมาแล้ว อู้ มีขนมปังมันจูจากน้ำพุร้อนมาฝากครับ ทั้งสองพูดและยื่นให้ คุณพยาบาลกระต่ายก็กลับมาแล้ว คุณลิงซึ่งเป็นช่างก็กลับมาแล้ว คุณกบครูสอนว่ายน้ำก็กลับมาแล้ว เฮ้ ขอโทษที่พวกเราไปพักผ่อนเย็นสบายกันหมดนะ คุณลุงตุ่นเลยต้องอยู่ห้องร้อนๆตามลำพัง โอ้ ไม่เป็นไรครับ ผมเองก็ได้พักแบบเย็นสบายเหมือนกัน เย็นจนตัวสั่นเลย จักจั่นส่งเสียง โอ้ คุณจักจั่นร้องขนาดนี้ ได้ยินแล้วรู้สึกถึงฤดูร้อนจนอึดอัดขึ้นมาเลยเนาะ คุณหมาจิ้งจอกนักดนตรีกลับมาแล้ว โอ้โอ้ อย่าไปว่าพวกเขาเลยนะครับ คุณลุงตุ่นรีบห้าม เป็นไงคะ แม่ทุกคนไปพักผ่อนหน้าร้อนกันหมดเลย เหลือแต่คุณลุงตุ่นอยู่แค่คนเดียว เอาล่ะค่ะ เล่มหน้าจะเป็นเรื่องราวสนุกๆอะไรอีก รอติดตามนะคะ ส่วนวันนี้พ่อคงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่เล่มหน้านะคะ รักน้องมิรินเสมอค่ะ บ๊ายบาย